ตี 4 15 นาที บรรยากาศการกางเต็นท์ที่อุทยานแจ้ซ้อน จังหวัดลำปาง อากาศเย็นกำลังสบายๆ วันที่ 30 ธันวา 2564 น้องพั้นช์ รามิน สอาดจิตต์ กับแม่ลี พร้อมพ่อมุก มานอนเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ขณะนี้เวลาตี 4